สวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เรามาดูเกมที่เพิ่งมาใหม่ สดๆร้อนๆเลยนะฮะ ก็ชื่อเกมเนี่ยครับ One Piece Dance Battle นะฮะ One Piece Dance Battle นะครับ ก็หลายๆคนน่าจะเคยเห็น teaser ของเกมแล้วนะครับ ก็บลึมบึ้มบลักกักเลยนะฮะ ต้องใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> โอเค ลองเล่นดูเลยนะครับ อ่า นี่ครับ Dance Battle นะฮะ อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะฮะ เพิ่งเข้ามาเล่นสดๆร้อนๆอันนี้เลยนะฮะ เพราะนั้นก็เราจะแปลไปด้วยกัน สังเกตนะฮะบลึมบึมบลักกักเลยนะฮะ <laughs> เป็นเกมที่แบบน่าเล่นมากๆนะฮะ ดูดิ ดูดิ อือหือ อือหือ เดี๋ยวจะติดเรทไปนิดนึง อ่ะ โอเค ไปไป <laughs> ใครอยากดูดูเองนะครับ อือหือ สุดยอดจริงๆ เอ๊ะ ผมต้องปิดแสงดีไหมเนี่ย มันมีเงาอะไรพาดผ่านด้วย อ่ะ ไม่เป็นไรนะกัน ไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ เอ่อ ก็อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับข้อตกลงเบื้องต้นของเกมนะฮะ ถ้าใครเคยดูผม cast ก็น่าจะทราบดีว่ามันคือส่วนที่ไม่เราไม่เคยอ่านกันเลยนะฮะ อันนี้กดปุ่มล่างนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ถามว่าโอนข้อมูลมาหรือเปล่า โอนมาฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ถ้าจะเกิดไม่ได้โอนเลยเพิ่งเล่นก็ฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันด้านในทีหลังว่าไอโอนของเขาเนี่ยมันมันโอนยังไง ผมเปิดเสียงแป๊บนึง มีการดาวน์โหลดข้อมูลด้วยนะฮะ งั้นก็เดี๋ยวรอผมดาวน์โหลดสักครู่แล้วกันนะฮะ โอเคโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็มีชอปเปอร์มาคุยกับเรานะ หรือจะกด skip ก็ได้ เกมเป็น ทรี ดี นะฮะ เดี๋ยวผมลองลองไม่ skip ดูนะครับผมอยากรู้ว่ามันสอนอะไร อ้าว ได้ซันจิมาคนแรกนะ ผมอยากได้พวกผู้หญิงครับ เพราะว่าปะลึมปะลึงบะลักกักมากนะ อันนี้ผมดันกด skip ไปเฉยเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเราข้างล่างเป็นอ่า friend ไอ ดี น่าจะเป็นระบบ invite นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปว่ากัน ใส่ชื่อก่อน เอ่อ Shorty ยังไม่คงไม่มีคนตั้งมั้ง โอเค อ่า อะไรวะ อ๋อ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขอ skip ไปเลยแล้วกันนะครับ ใครอยากดูก็ดู ผมอยากจะดู gameplay เป็นหลักดังนั้นเกมนี้ไม่ได้มารีวิว เรียกว่ามา cast สด <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวช่วงท้ายนะ ก็ต้องเล่นก่อนว่าเป็นไง แล้วก็สรุปทีหลัง โอเค อันนี้ก็จะเป็น Dance Stage นะครับ อ่า อันนี้ก็บอกว่า stage แต่ละ stage เนี่ยก็มีโอ้ยมีทีมด้วยฮะ เหมือนกับเราต้องแข่งกับทีมฝั่งตรงข้ามครับ เอาแล้วการเต้นบ้าอะไรเนี่ยมีระบบธาตุด้วย <laughs> อะไรเนี่ยไฟน้ำใบไม้แล้วก็กำปั้นนะฮะ กำปั้นน่าจะเป็นธาตุเป็นกลางนะครับ แล้วก็มีมืดกับแสงนะครับ ชนะกันเอง อันนี้ก็นะธาตุทั่วไปนะครับ อ่านี่ทีมของเรานะ มีชอปเปอร์เป็นหัวหน้าทีมนะฮะ เอ่อแล้วก็มีซันจินะครับ กดรัวๆไปก่อนนะฮะ มันจะสอนอะไรไม่รู้ อ่าเนี่ยกดสตาร์ทเลยฮะ อ่า ถ้าถ้าผมโดนกล้องต้องขออภัยด้วยฮะ <laughs> เพราะตอนนี้ผมกำลังอ้อมเอามือสองข้างอ้อมกล้องมากดอยู่นะครับ <laughs> เผื่อต้องใช้สองมือไง ก็เลยอ่ะ อ่า ดูแต้มนะฮะ ถ้าได้หมื่นเจ็ดสองพันก็คือจะอ่าสองร้อยก็จะได้ได้ถ้วยทองนะฮะ อันนี้คือตามแต้มได้เลยนะฮะ โอ้ โดนโดนกล้องไม่พูดไม่ทันขาดคำเลย อันนี้ก็บอกว่าสกอร์เกิน สามพัน เนี่ยจะได้ตัวละครที่เป็น rival นะฮะ ก็คือได้ลูฟี่นั่นเองฉากนี้นะฮะ เล่นไงวะ เล่นไง อ๋อ นี่ turn ของเราแล้วครับ อ๋อ เฮ้ย มันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ผมเล่นยากด้วย โอ้โห นี่กดค้างแล้วนะฮะ ก็น่า น่าจะเข้าใจแหละว่าเกมดนตรีนะฮะ <laughs> กดว่าวครับ งานมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห กด combo ฮะ คือเกมมันเร็วอ่ะ ใครที่ไม่ ใครสายตาไม่ไวเล่นไม่ได้ ผมบอกเลย คือไอ้แสงเนี่ยมันเร็วมาก อ่ะ กดไม่โดนเวน <laughs> มี skip ด้วยเหรอ อันนี้ต้องลองแข่งมั้ง อ๋อ นี่คือการอัดกันนะครับ คือประมาณว่าใครเต้นแล้วคะแนนเยอะกว่าก็จะเป็นการอัดกัน เอามีท่าไม้ตายนะ <laughs> เอาล่ะ ลองสิ นี่เขาโจมตีนะครับ น่าจะกดตามมันแหละ ใช่นะฮะ เรียบร้อยมี perfect ด้วยนะ ก็จำลูฟี่ นี่หนึ่งสองสามนะ อ๋อ ต้องฟังเสียงกลองเนี่ยนะครับ โอ้ยนี่เราเหมือนกับเราใช้อะไรได้ อ้าว นี่ขโมยซีน คิวสปาร์ค นี่ คิวนี้ อ๋อ ฮิวนั่นเอง แหม คิวนะ เดี๋ยวลองดูลูฟี่ดิ ขวากลางซ้าย อ๋อ สังเกตฟังเสียงลูฟี่โจมตีด้วยนะครับ มี limit ด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้คืออะไร เขาบอกให้กด button tap คืออะไรวะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยแล้วกัน เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะได้เล่นก่อนผมนะฮะ เพราะว่าผมมา cast ก็กลางคืนแล้วอะ หนึ่ง สอง สาม โอเค นี่เป็นไง ฟังเสียงกลองฮะ หนึ่ง สอง สาม ตึง ตึง เอาละ ลูฟี่เลือดจะหมดแล้วนะ รอบนี้เราน่าจะโจมตีได้ เพลงก็นะฮิปฮอปเลย <laughs> รู้เอ้ยขโมยซีน คิวสับอาจจะคิวทำมาเขืออะไรวะ <laughs> ขอโทษนะท่านผู้ชม <laughs> เอาล่ะ เหลือเวลาอีกสาม turn เห็นมันพูดอยู่ ใช่ปะ Full perfect bonus โอ้โห อ๋อ โอเค ก็คือจบ turn แล้วก็จะมาประมวลว่าใครเต้นดีกว่าก็จะโจมตีนะครับอ๋อสนุกดี skip ได้ด้วยนะ จริงๆมัน skip ได้ตั้งแต่แรกแหละ แต่อันนี้เป็นการสอน ผมก็อยากรู้ก่อนมันสอนอะไร เมื่อ level up นะครับ นี่ rank นะ จากหนึ่งเป็นสอง stamina นะ ก็น่าจะเป็น energy เอาไว้ลง dungeon นั่นแหละนะฮะ และ เอช พี สูง อ่าโอ้ย เพิ่มสองเท่าเลยเหรอ เอช พี คืออะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกัน อันนี้ก็ตัวละครหลักเรา level up ด้วยนะครับ อ่าแล้วซันจิล่ะ อ่าได้ character มานะครับ ก็อย่างที่มันบอกแหละคะแนนเกิน สามพัน ก็ได้เลย มีสรุปเลยนะ ได้กู๊ดกี่ครั้ง miss กี่ครั้ง คือมันเป็นเกมดนตรีนั่นแหละ ใครเคยเล่นมาก่อนก็น่าจะไม่มีปัญหาในการเล่นบ้างนะ อ่า แต่ดูระบบอื่นของมันบ้างครับ มีอะไรบ้างโอ้โห นี่คือจัดตี้นะฮะ ทีม leader character อันนี้อะไรไม่รู้ <laughs> มาอ่านไม่ได้ออก อ่านไม่ออกตัว ขอกด skip รัวๆเลยฮะ เข้าใจว่าจบช่วงสอนน่าจะมี อ่าเนี่ย น่าจะเป็นข่าว อะไรเนี่ย skip ไปก่อน อ๋อ <laughs> รู้แล้ว มันในนี่ครับ อ่ะสองหนึ่งเป็น challenge นะฮะ อันนี้ต้องความเร็วนิดหนึ่งอ้าว อะไรทีเดียวเองเหรอ ได้เศษ อ้าว ได้ โอ้ย ได้คนที่ผมต้องการมา <laughs> คนนี้แหละที่ผมต้องการ โบอานะแฮนค็อก บลมบึ้มจริงๆฮะ สิบอาจจะสิบแปดบวกนิดนึง เพราะว่าผมพูดตามความรู้สึกนะฮะ อ่ะ โหลดทำมะเขืออะไรอีกนานเนี่ย โอ้โอเค เข้าใจละ ก็จบช่วง prologue แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดนะฮะ ก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีพวก Daily Login เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเมนูที่เหลือมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คงจะเต้นให้ดูอีกแค่รอบเดียวพอ เพราะว่าเรามา cast เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ โอเคก็ขอดาวน์โหลดแป๊บนึงครับโอเคโหลดเสร็จแล้วมันก็พามาที่หน้าเดิมอีกแก <laughs> หน้าแรกสุดนะฮะ ไม่รู้มี opening หรือเปล่าพอดีผมโหลดแล้วผมไปอยู่ที่อื่นไง กลับมาอีกทีเอาไปงี้เสียแล้วนะฮะ อ่า ก็อย่างที่ผมคาดเดาครับ ได้ login bonus แล้วก็มาดูเมนูที่เหลือกันบ้างนะฮะ อ่ะ Dance World เอ๊ะทำไมยังไม่เปิดวะ อันนี้ Dance Hall ก็ยังไม่เปิดนะ เข้าใจว่าต้องรออัปเดต อันนี้มีข่าวสารมาด้วยนะฮะ ไม่ดู ด่านสองเปิดแล้ว แล้วก็เราผ่านไปแค่ อันนี้เอง ถ้วยสีอ่าสีทองแดงนะ ต้องเล่นให้เก่งกว่านี้ครับ มาดูอันที่สองนะ Player อันแรกมันยังไม่เปิดเนาะ ก็ดูอันบนก่อนทีละอันนะฮะอันนี้เป็นเกี่ยวกับตัวละครเรานะครับ นี่ Shorty Player ไอ ดี อ่าอันนี้ไม่รู้เป็นใช่ใช่ที่รหัสโชว์หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจให้ ช่างมาแล้วกันนะ <laughs> ก็ไม่รู้อะ mission นะ อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกเอ่อ quest นะฮะ อ๋อ เป็นพวก achievement ครับ อันนี้มันบอกว่าเราผ่านอันนึงนะฮะ นั่นไหนวะ ไม่เห็นเลย <laughs> อ๋อ นี่นี่นี่ขึ้น ขึ้นเขาก็เคลียร์อยู่นะฮะ สีอ่าเหลืองๆตรงนี้นะฮะ อ่า ผ่าน tutorial นะฮะ ได้ coin มา ก็น่าจะเป็นของ cast อะไรแบบนี้นะ อืม เอ่อ friend อ่ะเพื่อนยังไม่มีนะฮะ อ่า ไม่มีเลย <laughs> เออไม่มีเลยนะครับ อ๋อ นี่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 รหัสชวนเพื่อนอยู่ที่นี่นะฮะ friend นะครับ ของผมก็เนี่ย วาย คิว แต่ไม่ต้อง add มาก็ได้ คือคนคนที่เล่นจริงๆจังๆก็เอามาที่นี่นะฮะ เข้ามาที่นี่ คือเท่าที่ผมสังเกตเห็นเนี่ย ผมเล่นเกมมือถือได้นานที่สุดก็ประมาณเดือนเดียวเองอะ <laughs> ก็เลยคิดว่าเออสักวันหนึ่งก็ต้องเลิก ก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่ต้อง add มาดีกว่าให้เพื่อนๆที่เล่นเป็นจริงเป็นจังเนี่ยก็มาหา friend คนที่เนี่ยครับ อันนี้ก็จะใส่จะ add เพื่อนก็ต้องหารหัสของเพื่อนมา add นะครับ อันนี้ก็เพื่อนที่มีก็ไม่มีนะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่างนะ อ่า อันนี้ก็ present นะเขาของขวัญ ก็เหมือนเดิมฮะ นี่ปุ่มกดรับทั้งหมด นี่กดได้เลย เรียบร้อย อันนี้ก็เอ่อเว้ย อะไรอ่ะ ลองกดดูก่อนนะฮะ อ๋อ อันนี้คือของที่เรารับไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือใส่ serial code นะฮะ ก็ลองอ่าใครที่ pre-register ไว้คิดว่าน่าจะใส่ที่นี่นะฮะ ผมไม่ได้ pre-register ไว้อ่ะ อืม แล้วเมนูแรกหมดแล้วนะครับ ก็จะเกี่ยวกับตัวละครของเรา อ๋อ Dance World ก็คือ ก็คือเนี่ยฮะ เมนูแรกสุดที่เราเห็นนะฮะ ที่เป็น World เข้าใจแล้ว มันไม่ได้ไม่เปิดครับ ก็คือถ้าเกิดเราอยู่ในเมนูนั้น เราจะกดที่เดิมไม่ได้ โอเค อันที่สาม Character มาดูกันฮะ โอ้โห อันนี้เยอะ อันนี้เกี่ยวกับการจัดการปาร์ตี้ครับ อ่าดูอันแรกทีม อ่า ก็เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งตัวละครไงวะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วตัวละครเราไปไหน ตัวละครอื่น อ๋อ มันจะแบ่งครับ มี support leader ฮะ งั้นผมก็ต้องเลือกนะเออ นี่เป็น leader นะ แล้ว support ผมไม่มีครับ ผมมีซันจิคนเดียวครับ และไอ้สีแดงที่เป็นเรือคืออะไรวะ น่าจะยังไม่เปิด หรือว่าเป็นระบบเรือของเรานะฮะ แย่ละ เพราะนั้นต้องหาทีมที่เป็น support มาอีก กรรมจริงๆ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าอ่ามันจะแบ่งโซนนะครับ ว่าเป็นอาชีพ ไม่ใช่อาชีพ เป็น support หรือว่าเป็น main นะครับ ถ้าเป็น leader ก็จะอย่างที่ผมทำให้ดูนะ แต่ถ้าเออเป็น support ก็เอามาใส่ให้ห้าช่องข้างล่างได้ อ่า leader ครับ เปลี่ยนหัวหน้าได้ อันนี้เรามีอยู่แล้วครับ leader อันนี้ก็ character นะ character ทั้งหมดที่เรามีนะฮะ กดเข้าไปดูก็น่าจะโชว์รายละเอียดนะครับ นี่โชว์รายละเอียดนะฮะ มีบอก stat บอกอะไรด้วยนะ ก็ดู โอ้โห เฮ้ย มันทำ สาม ดี อย่างนี้ นี่เราก็ต้องดูอย่างนี้ เออ ซูมได้ไหม <laughs> มันรู้จุดประสงค์ของผมครับ มันเลยไม่ให้ซูม <laughs> เดี๋ยวหาวิธีซูมกัน ซูมไม่ได้ฮะ ก็เห็นแค่นี้ก็พอละ อ่า โอฮาระโรบินอ๋อเหรอโรบินเหรอ ผมนึกว่าไอ้นี่ เมื่อกี้ผมพูดถึงใครไปนะ ผมนึกว่าอะไรนะ โบอะไม่ใช่โบอะอ๋อ ผิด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  เอ่ออันที่สี่นะ เดี๋ยวดูซิคืออะไร อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า อ่า เป็นเซตครับ อย่างเงี้ยก็จะมีเซตของลูฟี่นะ ก็ต้องได้ห้าคนนี้นะครับ มีเซต แบบสองคนด้วยนะ ก็สามคนสี่คนห้าคน นะครับ เพราะนั้นไอแบบแรกเนี่ยคือจะเป็นรวมทั้งหมดเลย เพราะนั้นเซตจะมีสองคนสี่คนสองคนสามคนสี่คนห้าคนนะฮะ แล้วก็เซตแรกก็ลูฟี่กับซันจินะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดผมเอาลูฟี่ลงเนี่ยน่าจะได้โบนัสอะไรบางอย่างนะครับ น่าจะเป็นระบบเซตแบบนั้น หรือไม่ก็ได้ของนะฮะ โอเค อันนี้สี่อ๋อไปแล้วเว้ย <laughs> เกี่ยวกับเซต อันนี้ห้าเป็น character นะฮะ ก็ เป็น character ทั้งหมดนะฮะ ก็เลือกดูได้นะครับ ใครเป็น leader ใครเป็น support นะก็จะไม่ค่อยต่างอะไรกับอันนี้ อันนี้คือมันเลือก อันนี้คือดูรายละเอียด อันนี้ก็คือ accessory นะฮะ ก็เข้าใจว่ายังไม่ได้อ่ายังไม่ได้ใส่ นะครับ ก็นี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวละครครับ แต่ไม่เห็นมีเรื่องของการอัพกงอัปเกรดอะไรนะ เออ อะไรเนี่ย Bible Card นะฮะ อ่านผิดขออภัยนะฮะ ผมอ่านตามไอตัวคาตาคานะเลย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆคาชาปองแหละ <laughs> อันนี้ก็หนึ่งวันฟรีหนึ่งครั้งนะ น่าจะเป็นแบบของแบบธรรมดาธรรมดา อ่า เปิดเลยดูสิ โอเค perfect น่าจะได้ตัวดี <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะ ใครอะ เฮ้ย ตัวอะไรครับ ลัคกี้ลู สามดาวเลยเหรอวะ โหดกว่าลูฟี่เหรอ อ่า แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นไอ้นี่นะฮะ เป็นเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะมีห้าดาว เลื่อนไม่ได้นะครับ เข้าใจว่า อ๋อ มันเลื่อนได้แค่ดูดูว่ามีตัวอะไรบ้าง แต่คือจะมีแค่สองแบบเท่านั้น ก็คือแบบใช้เบเบลี่ใช่ไหมเบลี่หรือแบรี่วะ <laughs> ที่เป็นสกุลเงินอ่ะ เออ นั่นแหละ ก็คือจะใช้เป็นเงินนะครับ เบลี่หรือเบลี่นะ เออ เบลี่แล้วกัน เออ ผมอ่านตามสายญี่ปุ่น เบลี่นะฮะ แล้วก็ใช้เงิน cash นะครับ ที่เป็นเหรียญทอง อ่ะ ผมเปิดเลยครับ ไหนๆก็มีหนึ่งอันแล้ว ก็ อ่ะ มีโปรโมชั่นนะครับ เปิด สิบเอ็ด ตัวในราคา สิบ ตัว ก็คือ ห้าสิบ นั่นเอง อ่ะ อันนี้เขาบอกการันตีด้วยว่าหนึ่งคนจะได้สี่ดาว โอ้โห เจ๋งจริง แต่เราไม่มีตังค์อะ <laughs> timing ต้องเป๊ะ โอ้ย ไม่ กดเร็วไปหน่อยงะ อ้าว ดันได้สามดาวอีก ดูจากสีกระดาษนะ ไม่รู้ใช่เปล่า ใครวะ โฟก โฟกุซี่ ไม่รู้อ่านผิดขออภัยนะ เออ ก็อย่างที่คลิปก่อนๆที่ผม cast เกมวันพีซไว้แล้วผมบอกผมดูวันพีซหนึ่งแค่ตอนที่สองร้อยเอง เพิ่งลงมาจากสกายเปียแล้วก็ไม่มีเวลาดูอีก อ่า shop อันสุดท้ายนะ เดี๋ยวลองมาดู เอ้ยยังไม่ใช่อันสุดท้าย ลองสุดท้าย shop ก็อันนี้ ถ้า stamina หมดเติมได้นะ อันนี้ stamina drink แล้วเขาเอาอันนี้ <laughs> อันนี้เป็นโปร เขาบอกว่า นอกจากจะทำให้ stamina เต็มห้าแล้วเนี่ย ยังเพิ่มอีกสองด้วย เพราะนั้น stamina เอ่อ ทำไมมันถึงเขาบอกว่าเต็มห้าวะ แล้วก็ เอ็ม สอง อ๋อ มันเป็นเซตครับ ก็คือจะมีหลอด stamina เนี่ยห้าอัน แล้วก็เหล้าอีกสองอันนะครับ อ่า และอันนี้ก็จะเป็นสิบอัน แล้วก็เพิ่มเหล้าสี่อัน <laughs> แต่ผมไม่แน่ใจไอ้เหล้าที่เป็นกระบุงนี่มันคืออะไรวะ ถ้าใครเคยเติมบอกผมด้วยนะฮะ อันนี้ก็ double hall ticket อ๋อ ไม่ใช่ double hall dance hall ticket นะ เข้าใจว่าต้อง ต้องซื้อ dance hall ครับ กำแล้วตังค์ผมไม่มี เวนไม่น่าเปิดเลย dance hall คืออันสุดท้ายเนี่ยฮะ ต้องซื้ออันนี้ครับ กำ <laughs> ก็เดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวไปเล่นอีกสักพักนึงก็คง คงมีเงินเพิ่มนะ ตามระบบของเกมก็น่าจะซื้อ dance hall ได้ อันนี้สาม character box อ่า ก็อุ้ยเกมนี้ใจปล้ำครับ ให้หนึ่งร้อยช่องเนี่ย ถ้าเกิดว่าเต็มนะฮะ ถ้าไม่ขายไม่อะไรก็อ่าเนี่ย เฮ้ยผมยังไม่เห็นเรื่องขายตัวละครเลยวะ <laughs> ช่างมัน อ่า อันเนี้ยก็เพิ่มเป็นร้อยห้านะครับ ก็ไม่มีละ มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่รู้หมดแล้ว Dance Hall เข้าไม่ได้นะ แล้วก็ดู option นะที่เป็นฟันเฟืองดูสิ อ่า option ก็ปรับเสียงได้นะ นี่ แล้วก็ button perfect timing อ่า อันนี้มีให้ปรับแทบทุกเกมเลย ก็คือ คือเวลาที่เรากดมันจะมีจังหวะนะครับ ที่เรากดอ่ะ คือเราอาจจะชินนะครับ กดเร็วกว่าหรือกดเร็วกว่าหรือช้ากว่าระบบนะครับ เพราะเขาเข้าใจว่าถ้าเกิดใครเล่นเกมดนตรีมาบ่อยๆเนี่ย จะเห็นว่าบางเกมอ่ะจังหวะที่กดไม่เท่ากัน อย่างผมมาเล่น Easy to ดี เจ มาก่อนนะ สมัยนี้ก็หาไม่ได้ละ ตัวหาได้น้อยมากนะฮะก็จะมีการจังหวะกดแบบ ที่ตัวเองถนัดเพราะนั้นก็สามารถปรับได้ว่าอยากจะให้มันช้าหรือให้มันเร็วนะฮะ ส่วนอันนี้คือแจ้งเตือนนะครับก็คือสมมติเราไม่ได้อยู่ในเกม Energy เต็มนู่นเต็มนี่เต็มมันก็จะแจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์ผมปิดนะฮะเพราะว่า <laughs> รำคาญไม่ใช่เลยหรอกมีเครดิตนะฮะมี Help มีข่าวนะครับก็พวกนี้แหละเป็น option ธรรมดาไม่จำเป็นไม่ต้องเข้ามาเลย <laughs> ส่วนอันนี้ถ้าจะย้ายเครื่องอ่ะอันนี้นะฮะเกิดที่ Data นี่เลยครับอ่าอันสุดท้ายนะครับแล้วก็จะมีโค้ดเขาบอกว่าโค้ดอ่าอ่านไม่ออกทั้งทุกตัวครับต้องการจะใช้โค้ดหรือไม่นะฮะกดลองกดเลยนะฮะ อ่านี่ฮะใครจะเอาหัวไปใช้ต่อก็ใช้ไปนะแต่อย่าทำให้เสียหายก็พอ <laughs> ก็เนี่ยฮะก็เราจด ไอ ดี กับโค้ดไว้แล้วไปใส่ตอน login คือหน้าแรกถ้าถ้าเกิดท่านผู้ชมจำได้เนี่ยไอ้ปุ่มที่ ที่เราอ่าตอนเข้าเกมครั้งแรกมันจะมีให้เลือกซ้ายขวาด้านซ้ายก็คือจะใส่อันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเฮ้ย login แล้วทำไงดี เออเล่นอยู่แล้วทำไงดีอยากจะเอาอีก ไอ ดี นึงมาใส่อะไรเงี้ยก็จริงๆหน้า home ของเกมอ่ะปุ่มขวาล่างอ่ะมันจะมีให้ใส่อยู่แล้วหาคำนี้ไว้อ่ะ data เนี่ยคำเนี้ยคือการโอนถ่ายข้อมูลนะฮะหาคำนี้ไว้นะฮะ โอเคก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ทุกเมนูก็ ก็อธิบายให้ฟังหมดแล้วนะครับก็มีบางอันก็ไม่ทราบก็เลยมั่วให้ดู <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นอีกด่านหนึ่งฮะดูซิด่านนี้เป็นไงบ้าง เอ่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดทีมแป๊บนึงฮะ เรามี sup โอ้มี support โผล่มาสองคนเลย ดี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  อ่าโอเคนะสองสามดาว อ่ะพร้อมแล้ว เตรียมตัว อ๋อมี friend ไหมอ่าเรากด friend ดูดิ อ๋อนี่คือเลือก friend ได้ครับอ่ะเลือกมาสักคนหนึ่ง <laughs> ต้องมากดเองเลยเว้ย สตาร์โตนะฮะไปลองดูด่านนี้กันบ้างครับ มาละโอ้อันนี้ เก้าพันห้าร้อย อย่างต่ำนะฮะ แล้ว ไม่รู้ได้เท่าไหร่ไม่ได้อ่านนะได้เท่าไหร่ถึงจะถึงจะได้โซโลก็ไม่รู้ หนึ่งสองอ๋อโอเค โอ้โห perfect ครับ อันนี้กดเร็วนะตึงตึงแล้วก็ตึง ตึ๊ดตึ๊ด <laughs> ต้องฟังเพลงด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้จังหวะ เมื่อกี้ผมไม่ได้จำนะก็เลยกดช้านิดนึง อันนี้อันนี้ใช่ไหมอืม โอเค อ่าดูสิครับสรุปรอบนี้ใครโจมตี skip ได้นะ ผมสิบห้า combo ครับ โอ้โหทีเดียวร่วงครับโอ้โห โคตรโหดเลย นี่คือผลของการโอ้ยเฮ้ยเด้งใหญ่เลยเฮ้ยใจเย็นโคโรบิน จะหลุดแล้วเฮ้ย <laughs> เอา skip ได้ก็ไม่ skip เนาะใครอยากดูก็ดูไปนะแหมเกมนี้ออกแนวจะจริงๆมันออกแนวแบบสิบแปดบวกหน่อยเลยเนี่ย win นะอันนี้ผมจบด้วย turn เดียวที่โคโรบิน level up แล้วโอ้โหเป็นไงได้พร้อมสามกระบุงพร้อมได้ character เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เขาบอกซันจิ level up นะฮะก็มีเรื่องของเบลลี่ ได้รับเบลลี่แล้วก็ level up skill ได้ด้วยฮะ เดี๋ยวก็ค่อยไปดูรายละเอียดเนาะเออว่ะมี level up อย่างนี้ด้วยแฮะ เฮ้ยแล้วไอ้สองตัวเมื่อกี้เวลไม่ up หรอวะหรือว่ามัน up แต่ว่ามันไม่ขึ้นให้ช่างมันก็แล้วกันอันนี้ก็เป็นหน้าที่ให้ท่านผู้ชมไปลองดูอ่ะอันนี้เมื่อกี้คือ friend นะ <laughs> ก็คือ friend ที่เราพามาเมื่อกี้ด้านขวาเป็น add นะครับเพราะนั้นน่าจะคิดว่าปุ่มขวาเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับการ add เพื่อนนะฮะโอเคก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็พามาดูหมดแล้วนะก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่ได้เปิดนะฮะขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องข้อมูลอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าของผมจะ cast แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับแต่ก็เล่นสดๆให้ดูเพราะนั้นบางอันอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยไว้นะที่นี้ ก็ขออนุญาตสรุปเลยนะคลิปนี้นะฮะเกมนี้คืออ่าไพอ่า One Piece นะฮะจะพูด Pirate One Piece Dance Battle นะฮะก็จะเป็นเกมแนวดนตรีใช้ตัวละครจาก One Piece นะครับก็ การเต้นเนี่ยพอเราเต้นเสร็จแล้วก็จะมีการประเมินว่าคะแนนเท่าไหร่เพื่อใช้ในการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับก็เป็นเกมดนตรีที่ถ้าเทียบกับเกมดนตรีอื่นๆเนี่ยจะถือว่าไม่ยากเพราะมีแค่ห้าปุ่มและการกดเนี่ย ศัตรูจะเป็นคนบอกตลอดว่ากดยังไงบ้างซึ่งทำให้เลียนแบบไม่ยากแตกต่างกับเกมดนตรีอื่นๆเข้าใจว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเกมดนตรีกับเกมแนวอะแอคชั่น อาร์ พี เออไม่ใช่แอคชั่น <laughs> เป็นเกม อาร์ พี จี เกมการ์ดนะครับก็ถือว่าสนุกดีใครชอบ One Piece ก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นาย Shorty Bluejova ต้องขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะคลิปหน้าจะเป็นเกม Million Saga นะฮะก็เพิ่งมาไม่กี่วันมานี้เองนะครับก็โปรดติดตามชมกันต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ